มีคำถามครับครูบาจากคุณธนาสิริครับ ถามว่าครูบาคะ พระพุทธเจ้า ตรัสรู้อะไรคะ
พระองค์ตรัสรู้ความจริง พระองค์ไม่ได้ ไปรู้ในสิ่งที่ไม่มี ท่านเพียงแค่เป็นผู้ไปรู้ในสิ่งที่มันมีที่มันเป็นความจริงอยู่อย่างนั้น จึงเรียกว่าพระพุทธองค์นั้นตรัสรู้ความจริง นะ คือสิ่งที่ พระพุทธเจ้าท่านเห็น นะ นอกเหตุเหนือผลด้วย นะ เป็นความจริง นะ
ครูบาแล้วอะไรคือความจริงนะครับ
หืม ความจริง ถ้าจะพูดโดยย่อ จะเป็นสมมุติหรือวิมุตตินั่นคือความจริง นะแต่หากพูดอย่างนี้ก็น้อยคนที่จะเข้าใจความจริงคือทุกสรรพสิ่งที่เกิดขึ้นนั่นคือความจริง นะทุกอย่างเกิดด้วยเหตุปัจจัยของมัน นะ เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยของมัน นั่นคือความจริง จะจะสุขก็จริงจะทุกข์ก็จริง คนที่แสวงหาแต่สุข จึงไม่พบความจริงเพราะจะรังเกียจทุกข์ คนที่เข้าใจว่า จะสุขหรือทุกข์ จะดีหรือชั่วจะถูกหรือผิด นั่นคือความจริงนั่นเรียกว่าสมมุติ สมมุติทั้งหมดคือความเป็นจริง แต่เป็นจริงในสมมุติ เมื่อคนเห็นสมมุติ ตามความเป็นจริงได้นั่นเรียกว่าวิมุตติ ท่านไม่ได้ไปเห็นวิมุตตินะแต่ท่านเห็นสมมุติด้วยความจริงจึงเกิดคำว่าวิมุตติขึ้น นั่นจึงเรียกว่าเห็นวิมุตติ นะแม้แต่สิ่งที่รู้เห็นวิมุตตินั้นก็เป็นสมมุติอีกเช่นกัน นะมันเป็นวัฏวัฏจักร นะหรือพูดภาษาบ้านๆความจริงคืออะไร มันจริงหมดเลย นะ จริงหมดทุกอย่างตั้งแต่ภายนอก คนดีก็จริงคนชั่วก็จริง คนโกหกก็จริง คนพูดจริงก็จริง คนขี้เหล้าก็จริงคนไม่ขี้เหล้าก็จริง คนมีศีลมีธรรมก็จริงคนไม่มีศีลมีธรรมก็จริง มันเป็นความจริงของมันอยู่อย่างนั้น แต่เราไม่ยอมรับความจริง เราอยากให้เป็นอย่างนั้นอยากให้เป็นอย่างนี้ เราพยายามเอา ความต้องการของเรา ไปย้อนแย้งความจริงนั้น นะเหมือนที่ครูบาเปรียบเทียบอุปมาอุปไมยว่า นะ มีคนสองคนเนี่ยเดินไปด้วยกัน ไอ้คนแรก ไปเห็นพระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออก และมันตกทางทิศตะวันตก ไอ้คนนี้ อยากให้พระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันตก และตกทางทิศตะวันออก เวลาพระอาทิตย์มันขึ้นเมื่อไหร่คนประเภทนี้จะทุกข์เสมอเพราะไม่เห็นความจริงและไม่ยอมรับความจริงอยากให้ความจริงที่ปรากฏนั้นเป็นไปดั่งใจตนเอง เหมือนกับเราเห็นคนไม่ดี อยากให้เขาดี เห็นคนไม่มีศีลมีธรรมอยากให้เขามีศีลมีธรรม อยากให้เขาเป็นอย่างนั้นอยากให้เขาเป็นอย่างนี้พอเขาไม่เป็นดังที่เราอยากเราจะทุกข์ เข้าใจไหม นี่เขาเรียกว่าไม่ยอมรับความจริง นะแต่คนใดที่ยอมรับความจริงได้อีกคนนึง เออ นะมันถูกแล้วพระอาทิตย์มันขึ้นทางทิศนั้นแหละแล้วก็ตกทางทิศนั้นแหละเฉย สบาย นี่เรียกว่าคนที่เข้าถึงความจริง พระอาทิตย์มันขึ้นทางทิศ นั้น มันขึ้นมาปุ๊บก็ไม่เดือดร้อน เหมือนเราไปเจอเด็กที่มัน โวยวาย มันขี้ร้องไห้ มันดื้อ เราก็จะเข้าใจเด็กตามความเป็นจริงตามธรรมชาติของมันว่าเด็กมันก็ดื้อ เราจะไม่วุ่นวายเลย เราไปเจอลิงที่มันดื้อ มันอยู่ไม่นิ่ง มันเป็นของมันอย่างนั้นแหละเราจะไม่วุ่นวายเลยแต่เมื่อไหร่ก็ตามหากเราอยากให้เด็ก เป็นอย่างนี้ นะ อยากให้ลิงเป็นอย่างนี้อย่างที่เราต้องการ อยากให้มันอยู่นิ่งๆนะ เราจะไม่ ไม่สงบแล้วทีนี้ เราจะวุ่นวายมาก นี่คือคนที่ ไม่ยอมรับความจริง นะเพราะอำนาจของ ตัณหาในใจคือความอยากความต้องการของตนเอง อยากให้เขาเป็นอย่างนั้นอยากให้เขาเป็นอย่างนี้อยากให้ผัวตัวเองเป็นอย่างนี้อยากให้เมียตัวเองเป็นอย่างนี้ อยากให้ลูกตัวเองเป็นอย่างนี้ ผู้เป็นลูกก็อยากให้แม่เป็นอย่างนี้อยากให้พ่อเป็นอย่างนี้คือไม่ยอมรับ นะ มันง่ายๆแค่นี้แหละ ใครยอมรับความจริงตามความเป็นจริงได้ คนนั้นจะไม่ทุกข์ทีนี้น้อมเข้ามาเป็นความจริงของตนแหละ บุคคลที่ เป็นอยู่ด้วยความจริงย่อมเป็นอิสระ เรารู้ชัดว่าเรานี้ ไม่สามารถยังรู้อนาคตได้เลย เราไม่รู้ชัดเลยว่าชาติหน้ามีจริงไหม แต่เรายอมรับสิ่งที่เรารู้อย่างนี้ได้ ว่าเออเราไม่รู้ว่าชาติหน้ามีจริงไหม นี่คือคนที่เป็นอยู่ด้วยความจริง ออกจากความเชื่อแล้วคนประเภทนี้ ไม่จำเป็นต้องไปได้คำตอบว่าชาติหน้ามีหรือไม่มีถึงจะยอมรับ แม้แต่ตัวเองไม่รู้ว่ามีหรือไม่มีและตัวเองยอมรับความจริงตามความเป็นจริงได้ ในตน คนประเภทนี้จะเป็นอิสระ เป็นปัจจตัง รู้ชัดเฉพาะตน นะไม่ใช่ว่าต้องไปรู้ว่ามันมีหรือไม่มี นะนรกสวรรค์มีจริงไหม นะไม่ใช่ว่าต้องไปเห็นก่อนถึงจะยอมรับว่ามีหรือไม่มี นะ แต่รู้ชัดว่าตนเองนั้น ไม่รู้เลยว่ามีหรือไม่มี นี่เขาเรียกว่าคนที่เห็นความจริง ผู้เป็นอยู่ด้วยสติ อย่างเช่นว่า ครูบาเคยฟัง ฟังพระฝรั่ง พระที่ เป็นชาวต่างชาติท่านพูดถึงเรื่องสติ น่าฟังเหมือนกัน ท่านถามคนที่ไปอบรมกับท่านนะว่ามีใครรู้ไหมว่าสติเป็นอย่างไรไหนใครรู้บ้างยกมือขึ้นนะก็ว่า ใครรู้ว่าสติคืออะไรยกมือก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งยกมือขึ้น ไหนใครไม่รู้ว่าสติคืออะไรยกมือก็จะมีคนอีกกลุ่มหนึ่งยกมือขึ้น ไหนใครยังไม่แน่ใจ ว่าสตินั้นมันเป็นลักษณะอย่างไร ให้ยกมือขึ้น ก็จะมีคนอีกกลุ่มหนึ่งยกมือ เราคิดว่าคนกลุ่มไหนมีสติ ท่านตอบว่า บุคคลที่รู้จัก นะว่าตนมีสติ บุคคลที่รู้จักว่าตนนั้นไม่รู้เลยว่าสติคืออะไรบุคคลที่รู้จักว่าไม่แน่ใจเลยว่าสติคืออะไร บุคคลเหล่านี้ล้วนเป็นผู้มีสติ ท่านว่าอย่างนี้น่าฟังมาก เพราะรู้ชัดว่าตนเองเป็นอย่างไร สติหมายถึงการระลึกรู้ความจริงของตนเอง เข้าใจไหม เข้าใจไหม น่าฟังนะ เห็นไหมว่าไม่จำเป็นต้องไปรู้ว่าสติคืออะไร ไม่จำเป็นต้องอธิบายได้แม้แต่รู้ว่าตัวเองไม่รู้เลยว่าสติคืออะไรนั่นคือผู้มีสติโดยเนื้อแท้ แต่ผู้ที่เข้าใจสามารถอธิบายสติได้นั่นก็เป็นอีกความรู้หนึ่ง เป็นขั้นสัญญา เป็นขั้นความจำก็เรียกว่าเป็นความรู้ของโลก แต่ความรู้จริงคือรู้จักตนเองว่าตนรู้หรือไม่รู้นั่นแหละ นั่นเรียกว่าผู้มีสติ อยู่เหนือภาษาด้วยความรู้ชนิดนี้ คือคือรู้ว่าตัวเองเป็นอย่างไร นะรู้ความจริงของตนตนทุกข์ก็รู้ ตนสงบหรือไม่สงบก็รู้ ลมสั้นรู้ลมยาวรู้ลมหยาบลมละเอียดรู้นี่เรียกว่ารู้ความจริงของตนเองด้วยสติ สงบก็รู้ไม่สงบก็รู้นี่เรียกว่า ผู้รู้ ไม่ได้ภาวนาเอาความสงบด้วย คนที่ภาวนาไปเอาแต่ความสงบนั่นนะ นะแล้วก็ไปติดอยู่ในความว่างความสว่างไสวนั่นนะ ครูบาว่า เป็นคนที่ เสียประโยชน์ และไปสำคัญว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นของเลิศของประเสริฐ นะไปเห็นสิ่งนั้นสู้เห็นทุกข์ไม่ได้หรอก ไปเห็นสิ่งเหล่านั้นสู้เห็นทุกข์ไม่ได้เลย เพราะมันเห็นแล้วมันจะหลงยึดมั่นถือมั่น คนเห็นทุกข์ยังมีประโยชน์มากกว่า แม้เห็นด้วยสติปัญญา นะไม่จำเป็นต้องไปรู้ทุกอย่างเพียงแค่รู้จักตนเองว่าตนเองเป็นอย่างไรอยู่เหนือภาษาด้วย อยู่เหนือความเข้าใจด้วย แต่เข้าถึงความรู้แจ้งหรือเรียกว่าปัญญาญาณ มีญาณอย่างรู้ความจริงตามความเป็นจริงที่ปรากฏในตน นะอาจจะเข้าใจยากหน่อยนะ แต่หาก นะฟังด้วยความ นะน้อมพิจารณาดูนะและด้วยประสบการณ์ของตนจะเข้าใจได้